วันนี้วันที่สิบเจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้เรา มีความตั้งใจ ปฏิบัติ สู่จุดหมาย ปลายทางของเราคือความสำเร็จ ที่เราจะเข้าใจในธรรมะ คุณธรรมหรือธรรมะ ที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้ ที่ท่านเรียกว่าอิทธิ อิทธิบาท มีกำลัง ไปสู่ความสำเร็จ เช่นบัตฉันทะ ความพอใจ มีความพอใจ ที่เราจะหนีออกจากความทุกข์เนี่ย เพราะว่าความสุขที่แท้จริง เราก็ต้องมีความพอใจหรือสร้างแรง บันดาลใจ ในการกระทำศัพท์สมัยปัจจุบันก็เราสร้างแรงบันดาลใจ ภาษาธรรมะก็มีความพอใจ ที่จะทำ อาจจะด้วยสาเหตุหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการก็ได้แต่ก็มีเป็น แรงบันดาลใจแล้วเราพอใจที่จะ ปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นจุดเริ่มต้น เมื่อเรามีความตั้งใจอย่างนี้ มีความเพียร คนเราจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร เราจะเรียนจะทำงานสำเร็จได้ด้วยความเพียร ขันติธรรมวิริยธรรม การเจริญซึ่ง สติ สัมปชัญญะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เป็นสัมมาสติ เป็นฐานที่ตั้งมั่นเราก็ทราบกันดีว่า สติปัฏฐานทั้งสี่ เราจะปฏิบัติอย่างไรสายไหน ก็รวมกันเข้ามา เรามีศีล มีสติมีสมาธิมี ปัญญา มาตัวอุปทานตัณหาอุปทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าใจเราไม่มีตัวปัญญา ตัวตัณหาอุปทานก็ เกิดขึ้นมาก็ครอบงำใจเราอยู่เสมอๆ ตาเห็นรูปก็รู้สึกมีตัวตน หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายเราต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมลมด้วยใจ มีตัวเรามีของของเราอยู่อย่างนี้ทั้งวัน เราก็ต้องมาสร้าง ปัญญา ปัญญาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีความสงบ อารมณ์ของวิปัสสนาเกิดอนิจจังทุกขังอนัตตาเราเกิดปัญญา ถ้าความสงบมันน้อยปัญญามันก็น้อยไปด้วย เราจะเกิดความสงบได้ก็พยายามมีสติมากๆให้สติ อยู่จุดใดจุดหนึ่ง เนื้อในอารมณ์อันเดียว ไม่ใช่หลายอารมณ์ ที่เราสวดพุทธานุสติ อิติปิโสภควารังสัมมา จนถึงพุทโธภควาติ ถ้าจิตสงบนะก็จะเหลือคำว่าพุทโธคำเดียว นี่จะอรหังหรือสัมมาสัมพุทโธ คำเดียว พยางค์เดียว ถ้าจิตสงบแล้วคำว่าพุทโธก็หายไปเมื่อเราดูรู้ลมหายใจเข้าพุท จะออกโธก็เหลือแต่รู้ลม เมื่อรู้อย่างแนบแน่นดีแล้ว ก็จะมีความ รู้แต่ลมแล้วลมก็จะละเอียดละเอียดละเอียด จนเรากำหนดรู้ลมไม่ได้จิตก็นิ่ง เป็นสมาธิตั้งมั่น ในขณะที่เริ่มสงบนั่นแหละปีติอิ่มใจสุขใจก็ปรากฏขึ้นมา กายเบาจิตเบา เรานั่งมันนั่งอยู่กลางอากาศอย่างนี้นะ รู้สึกมีความสุข เห็นว่าจิต ที่มีสติ อยู่จุดใดจุดหนึ่ง อยู่ในอารมณ์เดียวนี้เรามีความสุขมาก มีความสุข มีความสงบแต่เป็นความสุขอันเกิดจากสมาธิ เรา กดกิเลสเอาไว้ กดราคะโทสะโมหะเอาไว้ เหมือนก้อนหินใหญ่ๆไปทับหญ้าเอาไว้ เอาก้อนหินออกมาหญ้ามันก็เกิดขึ้นเหมือนเดิม เมื่อสมาธิมันน้อยลงมากิเลสมันก็เกิดขึ้นอีก นั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงศึกษา กับท่านอาลาลดาบสอุทกดาบส ในฌานสี่ได้สมาบัติแปด สมาบัติแปดนี่ใกล้พระนิพพานมากเลย สมาธิระดับนี้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ได้หลายอย่าง แต่เป็นการกดกิเลสเอาไว้หลีกเข้าไปสู่ความสงบ พระเจ้าทรงทราบได้ว่าอันนี้ยังไม่พ้นยังไม่พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ผู้ที่จะรู้ได้อย่างนี้ต้องสร้างบารมีมามาก เต็มแล้วถึงจะทราบได้ องค์ก็ทรงมาดูอานาปานสติ จิตสงบแล้วองค์พิจารณาธรรมะเห็นไหม กายเวทนาจิตธรรม พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีพระปัญญา อันแหลมคม ละเอียด พิจารณาธรรม เห็นธรรมอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา นั่นเป็นส่วนเป็นหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้า มีอวิชชาก็มีตัณหาตัณหามีอุปทานมีอุปทานก็เป็นปัจจัยให้เกิด ความทุกข์ขึ้น เกิดชาติเกิดชาติ ชรามรณะโสกาปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส คงจึงเห็นว่า สิ่งทั้งหลายก็เป็นธรรมะ สักแต่ว่าธรรมไม่มีสัตว์ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่ถ้าเรานี่ยังมี อุปทานอย่างมากอยู่มีความพอใจยินดีอย่างมากอยู่เนี่ย ก็มาพิจารณาในเรื่องของกาย ซึ่งเราก็ใช้ร่างกายนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ยืนเดินนั่งนอน เราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่า เราก็รู้อยู่แต่รู้แบบเป็นมิจฉาสติไป ให้เรารู้เป็นสมาสติ รู้การเคลื่อนไหวรู้สักสักแต่ว่ากาย อันนี้เป็นปัญญา เห็นสักแต่ว่า ไอ้ตรงสักแต่ว่านี้เราจะได้เห็นธรรมนะ ในเบื้องต้นนะก็ยังไม่เห็นหรอกเพราะปัญญายังไม่พอ ต้องพยายาม เจริญสติสมาธิให้ตั้งมั่น มีเวลาก็ฝึกจะเดินจงกรมจะนั่งสมาธิ แต่ที่เรายังไม่เคยทำนะไม่เห็นโทษ ของ วัฏสงสารยังไม่เห็นโทษของความทุกข์ที่รอเราอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะเอาอะไรไปได้ในโลกนี้ ความแก่ความเจ็บความตายเราก็รู้อยู่ละทุกคนต้องพบ แต่ว่ามันไม่ชัดในใจ ถ้ามันชัดในใจแล้วเราเห็นโทษละ ว่าบ้านหลังนี้เราไม่ได้อยู่นานนะอาศัยชั่วคราว ก่อนที่มันจะแตกไปเราต้องศึกษา เอาจิตเราศึกษาให้เข้าใจในกายนี้ได้ ให้เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเราให้ได้นี่เราบอกเห็นกาย ตามความเป็นจริง ทุกวันนี้เราเห็นก็เห็นเป็นตัวเป็นตน นึกว่าเราไม่เห็น เราหลง หลงในกายนี้อยู่ ก็มีหนทางเดียวในการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานี่แหละ ขอให้ตั้งใจเถอะมุ่งมั่นภาวนา สร้างแรงบันดาลใจขึ้นมา ซึ่งใจนี้สำคัญนะถ้ามันมีแรงบันดาลใจมันก็ทำได้ อย่างว่าเราเห็นคนนั้น นั่งสมาธิกันได้สามชั่วโมงนี่เราก็ทำไม่ได้ ก็พยายามฝึก ก็ต้องทำได้ เห็นไหม มีแรงบันดาลใจขึ้นมา อาจจะเห็นคนอื่นเขาทำได้เห็นพระหรือพระเห็นโยมทำได้ก็เกิดกำลังใจก็ได้ เดินจงกรมรอบพระเจดีย์ ร้อยแปดรอบก็ได้ ตั้งแต่สี่ทุ่มเดินไปถึงตีสามตีสามครึ่งก็ได้ นะพระหนุ่มทำได้ พระมีอายุมากเราก็ทำได้กำลังใจสำคัญนะ ถ้ากำลังกายมันไปได้นะ แต่ไม่ใช่ฝืนไปจนว่า เราไม่รู้จักกำลังของเราอะ ต้องดูกำลังของเราด้วย การสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าเรามีความเพียรอย่างนี้ มันพยุงกัน องค์นั้นก็มีความเพียรองค์นี้ก็มีความเพียร ต่างพยุงซึ่งกันและกันไปมีกำลัง ทำให้เราไม่เบื่อหน่ายในการปฏิบัติ ถ้าเรายิ่งเกิดปีติเกิดความสงบใจ การเดินมันก็เดินไปทวมกับเบา อันได้ผลนะ ให้คำว่าเดินให้มาเดินร้อยแปดรอบเนี่ยก็คือต้องการความสงบนั่นแหละ นะมุ่งมั่นเดินแล้วก็ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆจะเหลือพุทโธพุทโธ เดินไปเจอมาจิต มันนิ่งสงบกายมันก็เบาอันนี้สมาธิเกิด ให้เราฝึกกันเนี่ย เมื่อเรามีตัวความเพียรพยายามเนี่ย สติเจริญอยู่เสมอ ตามดูจิตเราดูความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย ไม่เข้าไปยึดถือในอารมณ์ อารมณ์ความคิดนั้นไม่ใช่ตัวเราเป็นสังขาร คิดดีก็เป็นบุญคิดไม่ดีก็เป็นบาปให้เรารู้เท่าทันนั้น ความปรุงแต่ง ของใจเป็นสักแต่ว่า สักแต่ว่าอาการของใจ ที่เกิดขึ้นมา ไม่ใช่ตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารับรู้มาคนนั้นดีก็ตามคนนั้นไม่ดี คนนั้นนินทาคนนั้นสรรเสริญมันไม่มี ไม่มีที่แท้จริง มีแต่วิชาปรุงแต่งให้เกิดสังขารนั่นแหละ ไม่มีตัวตน อวิชชาตัวที่มันรู้สึกว่าตัวเราของเรา ถ้าเราพิจารณาได้อย่างนี้เราก็เห็นรูปนามเป็นความว่าง มันสักแต่ว่า มันก็จะได้เห็นธรรม นี่ลองปฏิบัตินะปัญญาความรู้ความรอบรู้จะเกิดขึ้นนะ ปัญญาที่เรามีเรารู้เราเรียนแล้วก็มีความฉลาด ปัญญาที่รู้ลึกซึ้งเข้าไปอีก เนี่ยตามคำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนสัจธรรมที่มีอยู่แล้วเนี่ย สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมันดับไปเป็นธรรมดา คือไม่ใช่เรา แต่ทุกวันนี้เราเกิดก็เป็นเราแก่กันเราเจ็บกันเรา ตายก็เป็นเรา แล้วมาก็ไปกราบพระมหาเถระรูปหนึ่งท่านเป็นพระอรหันต์เนาะ ท่านเป็นโรคที่คงจะ รักษาไม่ได้แล้วนะนะ ถามถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นอย่างไรบ้าง ท่านบอกท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ท่านไม่ได้เป็นอะไร ยังไม่นานท่านก็ กายสังขารนั้นก็ดับไป แต่ใจท่านไม่เป็นอะไร บริสุทธิ์หลุดพ้น แล้วหลวงปู่กินรีเนี่ยเป็นอาจารย์ ของหลวงพ่อชาหลวงปู่ชาแล้ว พอท่านจะมรณภาพท่านก็ บอกลูกศิษย์ท่าน เรียกลูกศิษย์มา ท่านก็สอนธรรมะ ดับไม่เหลือดับไม่เหลือใช่ปะ ดับไม่เหลือ ท่านไม่ได้บอกว่าท่านดับไม่เหลือนิพพานท่านก็สอนธรรมะ และท่านก็นิพพานไป เป็นอุบายธรรมะ ที่ท่านสอน เพราะฉะนั้นเนี่ย นิพพานก็อยู่ที่ใจเรานี่เห็นธรรมก็เห็นที่ใจนี่ เห็นพระพุทธเจ้าเห็นที่ใจของเราตรงนี้ ก็พยายามมีสติมากๆ อะไรเป็นบาปก็ละไปอะไรเป็นบุญเราก็ละด้วยเหมือนกัน แต่เราก็เอามาทำความดี ทำไปแล้วก็ละความเป็นตัวเราไปด้วยอีก นะให้ตั้งใจอย่างนี้ละไม่นานเราก็จะได้ เห็นธรรมะกัน เพราะอิทธิบาทสี่เนี่ยเป็นบาทแห่งความสำเร็จเนี่ย อยู่ในโพธิปักขิยธรรม ให้เราตั้งใจเถอะมีโอกาสหนีแล้วเป็นบุญมากแล้วนะ ที่เรามีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา แสดงเราก็ต้องมี วาสนาบารมีมามากพอสมควร ให้ตั้งใจภาวนากัน